สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกับรายการ Race Show นะครับในค่ำคืนของวันศุกร์คืนแห่งสุขหรรษานะครับช่วงนี้บรรยากาศอย่างที่บอกว่า เย็นสบายมีความสุขนะครับโดยเฉพาะคุณบีมกับผมเนี่ยพยายามจะหาเวลาที่ไปซิ่งรถกันในช่วงกลางค่ำกลางคืนก็คือพยายามไปเขาเรียกอะไร ขี่ชิลๆกันหาบรรยากาศแหล่งดีๆแต่ช่วงนี้ฝนตกเยอะจริงๆก็ในรายการในค่ำคืนนี้ท่านจะได้พบกับบีม ศรัณยู กับชาชา on tour ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับอย่างที่บอกสนุกมากแล้วก็ที่ท่านเห็นผมนั่งอยู่นี่ก็คือฝีมือของผมเองนะครับแฟนทอม ใช้ 3 ที ตกทะเลเกลือไม่ใช่ฮะตกนาเกลือที่สมุทรสาครหรือที่สนามเทพนครของเราเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็คือ พัง แต่บินได้แต่ไม่ดีอย่างที่เห็นซ่อมไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็ยัง เฮงซวยเพราะฉะนั้นก็คงอาจจะต้องซื้อใหม่เพื่อได้ภาพบรรยากาศดีๆมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็อีกช่วงหนึ่งของรายการนะครับเปิด เรือยอชลำสวยซึ่งสามารถจับต้องได้อภิมา ที่เทพนคร 38 ฟุตนะครับ handmade ทั้งลำนำเข้าจากประเทศอิตาลีเอา trailer มาวางสดๆแล้วก็เขาเรียกอะไร เรือใหม่ๆฉีกโฟมกันเห็นฉีกพลาสติกกันเห็นนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนใคร ราคาระดับเกือบ20 ล้านเพราะฉะนั้นเป็นวาสนาเท้าผมจริงที่ได้แตะได้เข้าไปสัมผัสเรือลำนี้จริงแล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งในเร็วนี้ประมาณเดือนหน้านะครับเจ้าของเรือหรือคุณสิทธิชัยบอกว่าจะต้องไปทดสอบลองด้วยตัวเอง ที่น่านน้ำอ่าวไทยนะครับเรือลำนี้มีไว้ขายไม่ใช่มีไว้ใช้เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างในช่วงของรายการท้ายรายการได้เลยครับ
พี่โต้งสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
พี่โต้งกนกเทพของเรานะฮะวันนี้มีเคสอะไรให้คุณผู้ชมชาวรายการเรสโชว์
ครับ ล้อแม็กเป็นขี้กากครับ
เป็นขี้กลากอ๋อนี่คือขี้กลากของแม็ก
ครับ อันนี้มันจะเกิดขึ้นเองได้ครับ
แล้วถ้าขี้กลากคนเป็นอย่างนี้นะฮะ
ขี้กากคนเป็นอย่างนี้สงสัยต้องถลกหนังหัวแล้วฮะ
ขึ้นหัวกระบันเลย
ครับ
นะฮะเอาอันนี้เราต้องซ่อมยังไงครับพี่โต้ง
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เครื่อง CNC เจ้าเก่าฮะ
อ๋อ CNC สามารถทำได้เลย
รื้อหายครับ
อ๋อไถทีเดียวเลยแล้วไม่ต้องเครื่องไม่ต้องอะไรเดี๋ยวขี้กาก
พอเสร็จแล้วไปเคลือบฮะ
มันต้องขึ้นกลับมาอีกใช่
ใช่ครับ
เรารับประกันนานแค่ไหนฮะ
อันนี้เรารับประกัน3 เดือนฮะ
3 เดือน
ครับผม
ไม่มีขี้กลาก
ไม่มีขี้กลาก
นะครับแต่ถ้าทำสีเนี่ยแกอยู่ไปเถอะขี้กลากมันไม่ขึ้นหรอกใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะไอ้พวกเงาเนี่ยแหละตัวดีเลยฮะ
สำหรับผู้ชมที่ชอบความเป็นอลอยแบบเดิมนะฮะก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้การซ่อมใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ อันนี้เหรอครับก็อยู่ประมาณสัก500-600 บาทสำหรับล้อประมาณนี้
500บาทจบแล้ว
จบครับจบ
ต่อวงนะฮะ
ครับ
ก็ดูความยากง่ายของออฟของอะไร
ใช่ฮะแต่รายนี้ถือว่าง่ายฮะ
นี่ขี้หมู
เด็ก
อ่ะเดี๋ยวไปดูการซ่อมก่อนดีกว่าครับ
ๆครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับรอยขี้เกลือที่มีอยู่เนี่ยฮะก็หายไปหมดฮะเราเครื่อง CNC ล้างหน้าออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนล้อใหม่เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องทำสีด้วยฮะ
เป็นไงสวยงามนะฮะแล้วก็เรียกว่าเหมาะสมจริงๆนะฮะกับการลบขี้กลาก
ครับ ครับ
เป็นไงพี่ต้อง
ขี้กลากก็ออกหมดแล้วฮะคราวนี้ก็สวยงามฮะ
ครับก็
พร้อมใช้
500-600 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับยังไงฝากเบอร์มาหน่อยคุณผู้ชม
ครับร้านพรหมนิมิตนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0816565333 02 222 6433ฮะ
ยังไงก็ตามก็ฝากเป็นลูกค้าด้วยแล้วกันวันนี้เรียกว่าเคสกลากเกลื่อนของเราหมดไปละนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรติดตามกับพรหมนิมิตต่อนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเราไปชมช่วงต่อไปของรายการ
ครับผม ครับ
Race Show ดูซิว่าจะอัปเดต Motorsport ในรูปแบบไหนในวันนี้ครับ